สวัสดีค่ะวัน ออกภาพมาดูอาแอนน้อยค่ะ
ตั๊กแตนน้อยตรงไหนนะ
ขอบคุณค่ะ
ออกไปดูกันจ้า ไหนจ้าตั๊กแตน
อันนี้ไม่มีอาแอน
อ๋ออันนี้ยังไม่มีอันไหนคอก อันนี้คอกที่สองนะ
ทำไมมันไม่มีค่ะ
อ๋ออันนั้นเพิ่งเอาไข่ไปวางยังไงแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีไหม ดูซิกำลังออกไหม อันนี้กรงนี้ที่กองเต้ทำกับตาวันนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราเปิดทิปตรงไหนเนี่ย อ้าวมาถึงแล้ว ไหนดูสิ
มาถึง
เปิดดูหน่อย โอ้นี่ไง นี่กำลังเตกตัวออกเลยนี่ นะมันกำลัง
ทำไมมันออกมาอันนี้นะ
มันก็ออกมาแล้วมันก็มีปอกไข่ขาวๆนั่นคือ อันที่มันออกแล้วนั่นเนี่ย
ใช่
ออกแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆนั่นน่ะแอบ สีเหลืองๆแล้วมันก็ค่อยกลายเป็นสีดำๆเยอะมากเลยนู่น
ทำไมมันมีเลือดนะ
นั่น แล้วมันก็ค่อยหากินหญ้าเองได้ด้วย อ่ะเอาเตะปิดให้หน่อย ปิดประตูตรงไหนอ่ะปิดประตูให้หน่อย ปิดเบาๆรูดติ๊บขึ้นเบาๆ นั่นเสร็จแล้ว ปิดดีๆแต่มันจะออกนะจ๊ะ กำลังเต็มเลยไหนไปดูอีกอันนึงไป ตรงไหนนะ ไหน เนี่ย ไปพายายไปดูหน่อย ออกแล้วยังนะ อันนี้คือรุ่นพี่ กันประมาณ สัก กี่วันดี ยังไม่ถึงอาทิตย์หรอกนะ มันจะออกหมดหรือยัง ไหนดูสิ
มันอันนี้มันมี
โอ้ย
มัน เออ
สงสัยมันค่อย น่าจะหมดแล้วมั้ง
ทำไมหายมันเนี้ย
อันนี้มันออกหมดละมั้งอันนี้ไม่เห็นค่อยมีตัวเล็กเลย เนาะ
เอามาเอาไว้ใหญ่ๆไปแล้ว
<laughs> จับตัวใหญ่ไปกินแล้ว <laughs> แล้วตัวเล็กๆเอาไว้ตรงนี้แหละเผื่อมันจะออกอีก
ให้มันออกมาเยอะๆ
ก็ให้มันออกมาเยอะๆ
ทำไมมีมันไม่มี
นี่ดูก็กินอาหารสิ
มันอาหารให้ไหม
ใช่มันกินหญ้ากินหญ้า มัน
เหรอ
ใช่กำลังกินหญ้า
อันนี้อะไรนะ
โอ้ยยุบยิบยุบยิบเลยเนี่ยกินหญ้าอย่างนี้เลย หญ้าหวาน
อันนี้อะไรคะ
มันกินหญ้าหวานอิสราเอล
ฮะ
เขาเรียกหญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานใช่ไหม
ใช่มันกินหญ้าหวานชอบกินมากเลย เกาะติดกินด้วยนี่เห็นไหม โอ้ เต้จะกินด้วยไหม
ไม่
ทำไมไม่กินหญ้าล่ะ ฮะ เต้ทำไมไม่กินหญ้า
ไม่ได้
<laughs> มันไม่อร่อยเนี่ย
ฮะ
มันไม่อร่อย
ใช่
เอาตั๊กแตนทำไมมันถึงอร่อยล่ะ
มันอร่อย
ตั๊กแตนทำไมมันกินอร่อยล่ะ
อ้าวมันอร่อย
เพราะตั๊กแตนมันเป็นสัตว์ กองเต้เป็นคน กองเต้ต้องกินข้าวกินนม ออกมาแล้วก็รูดซิปให้หน่อย รูดดีๆนะ
เดี๋ยวมันเอาเข้ามาไว้
เอาเดี๋ยวมันจะออกมาเล่นข้างนอกแต่จับเข้าคืนไม่ได้นะสิ
เดี๋ยวมันเอาเหรอ
ใช่ นี่มันจะออกกระโดดมาเล่นข้างนอกแล้วมันจะเอาเข้าไม่ได้ ต้องปิด ปิดเบาๆด้วยนะ
เอามาอะไรนะเอามาอะไร
เขากินหญ้า เมื่อเช้านี้เขาออกมาอาบแดด ตอนนี้ก็อาบแดด อิ่มแล้วก็เลยต้องมาหาอาหารแล้วนี่หิวกันแล้ว
ทำไมมัน นาย
ก็ตัวนิดเดียวนะเด็กตัวนิดเดียวมันเพิ่งได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
มันวันเดียวใช่ไหม
ใช่ มันตัวนิดเดียวเหมือนกองเต้นั่นแหละ
วันเดียวเหมือนองเอ
ถ้ากองเต้กินข้าวเยอะๆกองเต้ก็จะตัวโต
มัน วันเดียว
เอา
ให้ ยอม
วันนี้จบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ
อะไรมัน
สวัสดีด้วยนะครับกองเต้
อะไรอ่ะหนูเอ้ยไหมคะ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ